โอ้ยกอด ฮักลูกสาวหลาน้ำลูกสาวหลาน้ำ โอ
เขาจะลง้ก็หาทางลงอยู่
ย โอ้
หลบสิ
โอ้ลบ
หลบ หลบไปจูจะลง
ลบลบมีคนลบมีคนคัน
ออกเดี๋ยวนี้นะ พ่อจ๋าของจู
โอ้โหเอาครับพ่อจะครับหนี
โอ้
โอ้ย
พ่อจ๋าอุ้มหน่อยอะอุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มได้อยู่ดอก
ลูกจะลงอะลูกจะลง
โอ้ย โอ้ยจะพอให้ไหม เบิ่งพอจะขอให้โอ้โอ้โอ้
ขอนั่งหน่อยพ่อจ๋า พ่อจ๋าหนาวขอนั่งหน่อย
โอ้รังเนี่ยนี่ตัวของ อ่ะนอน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 ลงสวยนอนลงโอ้ย
จูไม่ไหวแล้วนะจูโมโหแล้ว
ไปไปไปเดี๋ยว
ดู
โอ้ย
ดูอันนี้
มีอย่าไปขึ้นจังสั้นมีอย่าไปขึ้นจังสั้นมี
หมี หมี
อย่าไปขึ้นจังสั้น โอ้ย โอ้ยไปกวนนี้ ลงเลย
หมี
ลงมือ เอาไม่เลี้ยวมาเลยลุงทัศน์
โอ
อ่ะนอนลงนอนลง้
ยดูดู
นอนลงไง โอ้ย
ดูหนาวดูหนาวทำ
นอนกับพ่อที่หรอกนอน
น้องจูว่าแล้วหนูจะนอนตรงไหนพ่อจ๋า
เขานอนข้างนี่ดิ
หนูจะนอนตรงไหนล่ะ
นอนมองอีเพียง นอนมองเพียงนั่นล่ะ
หน้า ข้างหลังเขาหน้าบูดแล้วนั่น
โอ้ย หนูสินอนจังสิบ่ได้หนูต้องให้พี่นอนนำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ เอ้าเอ้า อะไรลูก นั่งสวยๆพี่หนาวอย่าทับพี่จูอ่ะลูก หนูเอ้าเอ้า อุ้ยพี่จูจะนอนหนาว หนาวพี่จะนอน อะไรลูก กวนพี่จูจังเลยหนูเนี่ยฮะ ให้พี่จูนอนเร็ว
มีลูกสาวหลาหน่อยกับลูกสาวหลาหน่อยคนเดียวนี่ มีผู้ใดเลยมีผู้ใดเลยเด้ มีลูกสาวหลาคนเดียวนี่ล่ะสาวหลากับลูกสาวหลาเด้มีผู้ใดเลย โอ้ยกอด ฮักลูกสาวหลาน้ำลูกสาวหลาน้ำ โอ
เขาจะลง้ก็หาทางลงอยู่
ย โอ้
หลบสิ
โอ้ลบลบ
หลบ หลบไปจูจะลง
ลบลบมีคนลบลบมีคนคัน
ออกเดี๋ยวนี้นะ พ่อจ๋าของจู
โอ้โหเอาครับพ่อจะครับหนี
โอ้
โอ้ย
พ่อจ๋าอุ้มหน่อยอะอุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มได้อยู่ดอก
ลูกจะลงอะลูกจะลง
โอ้
อะ
ย
หนาวหลบนะหนาว หนาวหลบจูจะลงหนาว
เฮ้ย มาไม่ลงมาไม่มี
อ้าวดูหนาวมอง
โอ้ย อย่ามาไข่เคืองแถวนี้
หลบสิพ่อจ๋าจูจะลงละ
มาเร็วเอ้ยเอ้ยเลยมาเอ้ย
โอ้ยดูดู
นี่มัน
อาบแดดเหรอ อากาศหนาวมาอาบแดดกันเถอะ
อากาศหนาวต้องอาบแดด นอนอาบแดด
นอนอาบแดดกับพ่อจ๋า
โอ้ยกอดทั้งสองอยู่
กอดกอดด้วยกันกอดกอดกันกอดกัน
โอ้ยกอดทั้งสองอยู่ดอก
ต้องตากแดดนะคะ อากาศหนาว
โอ้ย ต้องนอนกอดทั้งสองนี่บ่ให้เอ้ยมันนอนกอดทั้งสองมันบ่ได้ดอก
อยู่กับแดดได้ทั้งวันเลย ขอนั่งหน่อยพ่อจ๋า พ่อจ๋าหนาวขอนั่งหน่อย
โอ้นั่งเนี่ยนี่มึงตัวเจ้าของ
พี่จูดูน้องจะนั่งพ่อจ๋าพี่จูดู
โอ้
ดูดู เอา มุดกันเข้าไป
อะไรเลย ทางน้องเบิร์ด
ดูข้างหลังเขามอง
โอ้จูมาหาพ่อมานี่มานี่กันมาหนูกับมานอนข้างๆนี่ โอ้ย ให้ตายเหอะ นอนลงนอนลง นอนละ
<laughs> นอนอาบแดดเหรอ ฝรั่งวะนี่ฮะ
นอนนอนไป
ลูกช้างฝรั่ง
นอนไป
โอ
นอนลงนอนลง้
ย ดูดู
นอนลงไป โอ้ย
<laughs> ดูหนาวดูหนาวทำ
นอนน้ำพ่อที่หรอก
<laughs> น้องจูว่าแล้วหนูจะนอนตรงไหนพ่อจ๋า
ก็นอนข้างนี่ดิ
หนูจะนอนตรงไหนล่ะ
นอนมองอีเพียง นอนมองเพียงนั่นล่ะ
หน้า ข้างหลังเขาหน้าบูดแล้วนะ
โอ้ย หนูสินอนจังสิบ่ได้หนูต้องให้พี่นอนนำ
<laughs> เอ้า สิเหยาะเจ้าเลยนะ
เอานอนลงไปจูไว้นอนลงไป จูนอนลง
อาจูนั่งลงแล้วจูอาพี่จูนอนลงแล้ว
จูนอนลงไป จูนอนลงก่อนจูนอนลงก่อนไหม จูนอนลงก่อนเร็ว จูมานอนก่อนเดี๋ยวพ่อ
<laughs> จูลีลาอย่างนี้เลย
เร็วๆน้องจะเข้ามาเร็วเร็วเร็ว
จูลีลา
มานอนละมามามา มาจูมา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 เร็วมานอนเร็ว มาเร็วนอนลงไป นอนลงไป
<laughs>
มานอนลงไปจูนอนลงไป นอนมองนี่แม่นี่มองพ่อปูให้อีเปียงนี่แม่ มานอนก็ไม่มา มาเร็วมามานอนไหมมานอนไหมเออมานอนลงไป นอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงอาซิดาปรีนอนลงไป นอนก่อนนอนก่อนไหมนอนก่อนนอนลงไปนอนลงไป นอนลงมานอนลงนอนลง นอนลงไปนอนลงเออนอนลงไป นอนลงนอนลง นอนลงไปเออนอนลงไปนอนลง
ยังหาท่าไม่ได้
สวย นอนลงเร็วเออนอนลงนอนลงจำ
ยังหาท่าไม่ได้ยังหาท่าไม่ได้
นอนลงนอนลงนอนลง นอนลงดีเออนอนลงไปนอนลงดี นั่งลงนั่งลงดีๆสวยๆนั่น
<laughs>
พ่อบอกให้พี่นอนน้องไม่ต้องนอนนะ จูนอนลงไปนอนลงนอนลงดี นั่งลงไปนั่งลง นอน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 ลงสวยนอนลงโอ้ย ยัง นอนลงไป นอนลงนอนลง นั่ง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 สวยนั่งลงสวยนั่งลงสวย นอนลงเร็วนอนลงเร็ว นอนลงสวยนอนลงสวย สวยนอนลงสวย
เอาเอา
โอ้ยมีเอ้ย มีเอ้ยมีเอ้ย บ่ได้ได้มีเอ้ยอ่ะนอนดูนอนลงไปนอนเลยสวยนอนลงไปดิ นอนลงไปนอนลง
กว่าจะย่อได้น้องนอนพอดี
โอเคกายโอเคนะ
เอาพ่อจ๋ามาให้หนูนุนหน่อยพ่อจ๋า
เอา
เอาหนุนพ่อจ๋าหน่อย
หนูไหนหนูไหน
โอ้ยจะอ้อนพ่อจ๋าคนเดียว
โอ้ยจากคนเดียวนี่
ดู
โอ้ย
ดูอันนี้
มีอย่าไปขึ้นจังสั้นมีอย่าไปขึ้นจังสั้นมี
หมี หมี
อย่าไปขึ้นจังสั้น
<laughs>
เดี๋ยวหมูเขาหนักเนี่ยหมูเขาจะนอนหมีเอ้ย
โอ้ยดูเดี๋ยวก็หัวทิ่มอีก <laughs>
โอ้ยไปกวนพี่แล้วนะแม่ โอ้
โอ้ยพี่จูเขาจะนอน
เขาจะนอนโอ้จูนอนหลานนอนนอนนอน
โอ
นอนนอน้นอนมาจู
ย อนุนอนอนุนอนโอ้ย
เนี่ยหมูหน่อย
หมี
เบิ่ง
<laughs>
เอาไม่เลียวมาเลยลุงทัศน์ เอาไม่เลียวมาฟาดเปี้ยก้นหนาวเลย
อ่ะนอนให้เขานอนหน่อยอ้าว
นอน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 
โอ้ยไม่ได้นอนอีกแล้ว
โอ้ย ตายแล้ว
พ่อจ๋านอนเขาจะนอน
เอานอนนอนนอนมา
ย้ายวงแตกเลย
มาดิมา เอาเร็วมา
หนาวนี่กวนคนอื่นเขาจริงๆนะ
เอาเร็วมา ก็ลงไม่มี
ดู พี่จูก็จะนอน
เอ้ยหมีเอ้ยหมีเอ้ยหมีเอ้ยบัดนี้ โอ้ยออก
<laughs> จูไม่ไหวแล้วนะจูโมโหแล้ว พี่จูโมโหแล้ว <laughs> ตัวป่วนจริงๆนะนั่น ตัวป่วน จะหลับแล้วบอกอย่าบอกว่าจะหลับก็หลับไปเฉยๆนะ จะหลับไปก็หลับไปเฉยๆแบงดู เมื่อกี้ยังกวนพี่จูอยู่เวลาจะหลับก็หลับกลางอากาศ
จะนอน พี่หนาวพี่หนาวจะนอนใช่ไหม
โอ้ยอากาศเย็นนอนอาบแดดสบายเลย
โอ้หนูจะมาอาบแดดโอ้น่า
ดู
โอ้ย โอ้ยมีจะพอลูกตาย
<laughs>
เพิ่งพอที่เขาให้โอ้โอ้โอ้ คนยังไงนี่เออ มือหน่อยๆตัวจัดการให้ปุ๊เออหน้ามา ยังไงก็ยัดแย่งแก คุณ นอนซื่อๆนะที่กลมนอนนู่น โอ้ยพอดูเบิ้งจูสอนน้องจังไดอยู่ จูสอนน้องอะไร
จูสอนน้องยังไง
ฮะ
จูสอนน้องยังไงเนี่ย
เนี่ยอะไรอีกฮะสอนเบิ้ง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 หุ่น
พี่จูบอกว่าไม่เอาละ
โอ้ ย ไอ้คนนี้ทักเอาไปเสียไหม